ตัวไหนราคาเท่าไหร่ชุดเป็นสุดเป็นสุดเลยเขาเป็นเซตนั่นใช่ไหบอเออเป็นเซตเลยดสิบ้าบาทเลยสบายดีสบายดีสองตัววิ่งจัเนาะสบายดีสบายดีมม่ลุยสบายดีโอ้มือนทาไปลุยใส่ห้าราบได้ตำนานอีกแล้วม่ได้มาเด็ดแล้วนะเกือบสิบปีเลยจิบบอสขีดทอดไผ่บอสกูขีดทอดไผ่บอสกสาวเก่าเขาเจ้าก็ได้หัวหมดละบัวเปนไผ่กลับบ้านทางนึงอยู่นะโอ้ข้าวมันผีพวงกับสนิเกอร์นะ โอ้ยังมาปจูใจใชหมนีป้ากันเว้ยสนิเกอร์สไนเปอร์สนุกเกอร์สถามันคนว่าคนทอดแล้วคนอดวะทอดรุงเทพเออุงเทพละอปอเนาะชิลนันไปสิแน่แหละเว้ยชิลชิลล์แน่เดนจีภมเหาเมือนี่มาขินลาบห้าเประเทเนาะถ้าปานุเขาจะมาเรี่ยงมาเรี่ยงเขาสุเนี้ยิเข้าจนสั้นเนาะหิวย้าิวนวววยิิวิวยยวกิิน้ บอกเหตาเนาะชิ้นยังท่านี่ยอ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 ซาท้า้านมอนี่มาี่ก็มาห้าปสิงเนาะห้าปสิงสี่ใรเกิดเปิดมันส okay. evet ี่สิปีละเดนปิงว่าสามสิบกว่าปีแล้วมารอบนึงแล้วตอนนี้นรอบนันสามสิบบาทรอบนั้นทำมาทำมากินอะวะรอบนั้นทำมากินอะรช่ลาบป่าลาบป่าไม่ได้กินอะลาบิูลาป่าหม้อวานหม้อกินเรั้น เอาสรุปก็ว่าเอาจังไงว่าดีปลาลาปลาค่อยปลาลาปลาโมกปลาโมกปลากรต้มปลามันซิเบิร์ตใช่ไหมแล้วแ้อจานเออเอาพอดีไหมเดี๋ยวไปสั่งแล้วปะสั่งยังถึเราสั่งไหมสบายดีทุสเอง สบายดีตุ้เซ็งสบายดีโอ้ยคนอยู่ต่างประเทศเบิ้งตุ้เซ็งหลายเด้อฝากหาพี่น้องอยู่ทั้งต่างประเทศแม่เขาถามหาตุ้เซ็งสีสีไค่หลายเด้ใเออโอ้ยตุ้เซ็งก็อยู่ดีไม่แห้งสบายดีสบายดีอายุเท่าไหร่แล้วตุ้เซ็งเด้อเจ็ดสิบป่าเป่แล้วยังแข็งแห้งอยู่พี่น้องสีไค่หามมาคนตลอดเฮ้พี่น้องสีไค่เลยพี่น้องสีไค่อยู่ทั้งเม็กซิโกอยู่ทั้งแคนาดาหลายเด้อคอมเมนต์มาหน่อยสบายดีเด้อเป็นทังไหนลาบ ราบปลา,าก้อยปลาราบจิ้มได้ขายดีบอตูพ้พอาะได้ขายพอได้ขายพอได้ขายเพอได้ขายแต่เห็ดจุบปทันบนตู้เนาะนี่มาขอเบิรงเมนูเมนตู้เด้อเด้อยัง <c oughs> มีคือเกา่าเนาะทุกคนทานเมนตู้เสียงเนาะนี่ยอตัวโตวมากเด้อนี่ยออันนี้ยอเขาเอิ้นพันยอขาวเนาะอ๋อประธานมีพวกแก้วอะไรเยอจือเนาะอันาานี้ยอจือนี่มีทั่วไม่หยางต่างๆอันนี้เป็นน้ำแก้วยอจือ อันนี้เขาเอิ้นแหนมเข้าแหนมเข้าหลวงพะบางเนาะแหนมเข้าหลวงพะบางนี่หลวงนี่ต้มหมูเขาต้มใช้อะไรหนึ่งวะกะส้มนี่ป่ะส้มหมูพื่งกันนี่ป่ะไทยกับอะไรไทยกับนี่แหนมเนีหมูเอออันนี้มีอะไรบ้างจริงกะทิโอ้มีกะทินาะมัวะโอไทยไทยโบมีบ่มีตีนคือคือห้านเขานี่ยเลยเนาะ สิบปลายปีแล้วเพื่อนซื้อเราพิษเนี่ยเยอะน้อยเหรอต่อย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 โอ้ตัวนี้เป็นแต่แซ่บมาสินี่ยโอ้มีกะทิไหมมีกะทิเขาขอบคุณนน้ำปลาข้หลานข้ากัะดานข้าวหล่านั่นมาหนิในข้าวปุ้นปลาหนิพวกอันนี้เป็นแต่แซ่บด้วยตัวนี้ตัวนี้ข้าวปุ้นข้าวปุ้นน้ำปลาตอนหิวดิอันใดก็ันกินเบิดนะตอนนี้เม่นต์ตัวนี้มันหิวบ่แม่นหยังุน่ะสรุปแล้วเฮากินกินเบิดทุกอันมันหิวแห้งตอนนี้ กล้องคือเป็นมัวมัววะขออภัยเนาะอ่สร้างโดยก้อยป่าปะเพื่อนสร้างค่ะนะโอ้ก้อยเห็ดใหม่ๆสดสดฉุกเฉืยวเนาะปกติมือเด๋อลูกค้าหลายเลยสามมือไม้หลายทุกมือเลยเด็ทุกมือมืดไว้ขนาดไหนเนาะไผรมาซาบริกินอดส่วนหลายเขาเห็นแม่นพนักงานของการเนาะส่วนใหญ่เนาะโยธาเมื่อกี้เห็นทหารไงเนาะทหารสนามบินอย่างที่ไหนโอ้ ว้าวพร้อมสุดๆอืออย่างอันนี้ต้อยป่ายนะป่ายเขาใช้เป็นป่ายใช้ตอกได้ตอกเครื่องเลยนะได้ตอกเครื่ด้ทุกคนเด้ห้ามกะเดี๋ยวโตอันนั้นอันนั้นแนะนำอีกรอบหนึ่งเราดูดูหลังวัดสีไข่เนาะหลังวัดสีไข่เมือนสิโคตรตะบอกนครหลวงไว้กันเนาะที่มาละโดยโดยบโบเอาเลยมั่นใจยุ่งสีมือเนาะ ขี่รถมาเอาพอดีเอาพอดีขี่มาแล้วจอดรถอยู่บัดสิคายระยางมาหน่อยนึงเนาะทางมาแซมของเลยอ่าเนี่ยยังไงกครทักเพื่อนกำลังวุ่นโต๊ะก็บพื่อนขวนเพื่อนใดเนาะขวนเบิ่งหมอกหมอกน้ำซุปใส่รเงี้ยใส่เต่าทานอยู่มันจริงๆเป็นธรรมชาติเนาะว้าวว้าวว้าวนี่หน่าจะเป็นน้ำซุปเนาะมีหลายหลายอย่างเนี่ยอุ้ยเฮ้ยตายตายตายขอโทษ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  อะไรเนี่ยน้องอย่างนี้วะอู้นี่ไหมตัวน,นี้ว้าวมากินมากต้มเปื่อยต้มลูกต้มเปื่อยทุกคนอือเราเมื่อกี้เขากินเขากินป่าไหมปลาสิงโตกินป่าไหมอ่าเจยบร้อยแ,บบแต่แกงป่าทั้งหลายด้วยโอ้ไอเติงกรลังเห็ดแกงป่าทั้งนี้เค้าเหนียวกับฮอนฮอนเลยนี่เป็นธุรกิจแบบครอบครัวเนาะทุกสิ่งเนาะ ทั้งลูกทั้งหลานทั้งอ่าเหร้อยกันเบิดต้อยกันแล้วไวหูหนึ่งเห็ดต้มผูหนึ่งเห็ดก้อยเลือดเดียวโอ้เขาเบิังแน้นของเขาแล้วคนนี้โอ้ยเอาไของเขาของเพื่อนยูทามาตามหลังเขาเราต้องกินตามหลังนะ้ยเบิร์นมาก่อนหรือกินแต่กินก่อนไ่ได้เลยรัดคิ้วไม่ได้เลย ไอ้เตืองจะพูไอ้เตืงจะเป็นผู้เห็ดเห็ดต้มนะเนาะรวมสั่งนี่ไอ้เตืงเห็ดต้มเห็ดต้มฝาอกาาแกงซิทลาบชิดแกงชิดอู้มีมุกมีมุมกมีมุกมีมุกนะอืมเกินวงไว้หลายตัวโตไทยน้ำกระถันเนาะขออภัยเนาะอ่าหลายคนมามารีวิวกับมารีวิวกันได้เด้อทุกคนเด้อมาซิมมากินก็ได้เพราะว่าแซ่บอีหลีห่านี้เนาะนี่ๆๆๆมาให้มาเบิ่ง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  อันนี้อันนี้แมนอันนี้แมนอันนี้แมน,มน,นอ้อป่า,อ,อ,า,า,ปาอ้ออ้อไข่ไข่ป่าต้องไข่ป่าหรือโอ,อ๊คีป,ป่าพื้นท้องป่าเนาะน่าแซ่บบนทมมุกคนน่ากินมากไทรมาแถวชีคลายห้ามพลาดต้องห้าน,นี้เนาะเป็นพวกอาหารแบบโบราณเลเป็นเครืต่อทานเลยจ้ะเนี่ยเครืต่อทานแบบนี้เนาะอืมอ,<ๆ>อ,อ,อุ่นแบบนี้เลยเฮ็ดไว้เรียบร้อย มีแต่อุ่นแป๊บเดียวนะเออมิจเจยวพักใช้ละกะอันนั้นพักหนักเพ่างนี้อันนี้ตู้พักคุณตู่ใส่ไปเรียบร้อยเดี๋ยวจะต้องซอยน้ำมันอ่ใบแมงลักว่าใช้ไทยใบแมงลักแมงลักอืมพูดหลายๆได้นี่จานเูดอะไรตัวนี้อันนี้ซองปะนี่โอ้อันนี้ซองจานอืมเดี๋ยวเบิ้งราคาเดี๋ยวตุ้ถามราคาอีกรอบเนาะเดี๋ยวตุ้แนะนำราคาแต่ละอย่างเนาะ ่ะเดี๋ยวรอซิมด้วยกันเพราะว่าเพื่อนยุ่งเนาะเดี๋ยวไปรอซิมกันแล้วกันเนาะทุกคนเนาะนี่นี่ก้อยป่าเนาะหน้าตาของก้อยป่าก็จะประมาณนี้ทุกคนโอ้ตัวโตโบได้เอากล้องอะไรมาเนาะโบได้เอากล้องตัวอะไรโฟกัสมาแต่เดี๋ยวท ja, oh par, oh, mm hmm. okay, oh. yes. ี่ก็โอเคแล้วทุกคนเนาะโอ้จได้นตำนานละตัวนี้เลยลืมลืมกรใจรถไว้เนาะซิงสร้างเรื่องอีกแล้วบเนี้อโมกเบิ้งเคาะเคาใครป่า ทานเลยล่านอยานี้สิทุกคนกระสายกระส่ายมันกระสายกระสายไหมอันนี้อันนี้ไม่มเอแกขากันนะไปเบิ้งคลิปอา่าไปเบิ้งย้อนหลังพี่ภูมิพี่ภูมิาเนี่ยตอนโอ้มาแล้วเนี่ยโหดหลายกินเจอรากโหดหลายวสายไงนี่เวลคัมดิ้งแต่เมื่อแรกมาห่อละนิบก็เลอดเอานี่ใช่พอห้องห้องยังไงก็บอก มูไปสิงเป็นมากระเพาะเล็กมีแต่เซฟนี่อันนี้กระเพาะเล็กไอ่แนะนำเขาราคาเขาเนี่ยจะบาทนึงไงตัวไหนราคาเท่าไรสุดเป็นชุดเป็นสุดเลยเขาเป็นเซตนั่นสิเลยบ่เซตเลยอ่างนั่นสิเลยอ่ะสุดเนาะโอ้ก่อนพูดหลายอย่างเด็กกราคาเก่าจังเลยเนาะความหมายว่าเซตนี้หนึ่งแสนกเนาะเมนบอสสองร้อยบาทเมนบอส สองละบาทบุฮอดวซ้ำนะแล้ว,วพอดีเนื้อซี่เก้าสูตรซีเข้าป่าในวันนี้เนาะคือว่ามีมีแกงนี่เนาะมี้งแกงป่านี่แล้วก็มีลาบแล้วก็มีมกหนึ่งชิ้แล้วก็มกมววกจะมีผักให้มีผักให้อาผักเอาไว้ใส่เอาพักไว้เฉยแกงยับตักเต้ม่าบโอเคเดี๋ยวแกงเขาตักแบบอันนี้เดี๋ยวต่างหากดิอันนี้เมียนแล้วอันนี้ด <ขา S 1> ิอันนี้กับเด็กเซ็ตปะโอ้แม่ในเซ็ตนอกเซ็ตนอกตัวนี้อยากแกงก็่าทีกินใช่ไหมใบหยองว่ะเฮ้ยอย่างนี้ เรากระสายกระสายกระสายเขียวกระสายแดงกระไซแดงที่นี่เรดิงจิงมืนชื่อกระสายดำชื่อกระสายดำเร่งจัดกันต่ออยู่ตอนรอสมพอแต่เราไอพีพิูเมืาเข้าไปจัดกันต่อบุ้งมีมือพักอยู่แล้วนะเอาเลยเอาเลยเลยเอาเลยเลยเจ็บมรือเปล่าบไปวันเดียวไอ้น้องกินกระสายโตโต ตัวตบกินมไเลยมาแล้วป่ะมาแล้วอันนี้จิ้มกรสีมาวะงไม้เอาซัมุกมุกป่าเฮ้ยหอนจับตุ่มเบ้อเดียมม้ก้าถือคำเข้าปสิแ่บนมามาสนิกสนิเก้องเลฟบหมอตะนุก็ตุิเก็แกงตัตั่ายๆตัดง่ยๆเบื่อม ตอนหลายเนาะมันมักกินมักเล่นได้ผิวใสเลยว่ะเสียงนี่เอ้าวเด็กสองตันสองร้อยบาทสองร้อยบาทกินได้ประมาณห่าคนอิ่มบ่ะหน้าก็อิ่มไวห่าคนเนาะเอาเลยตักเลยป่ะเอาเอาเอาเลยเอาเลยแล้วแล้วแต่กุ้งไงกินหัวปลาซิงปลาคั้งปลาคุดคั้งเออปลาคั้งปลาเคึ้งนี่ปลาคุคั้งปลาเคึ้งปลาเคึ้งหางแดงบ้านเขาปลา ปกดกับปกดธรรมดาปกดค้างกับปกดธรรมดาเนาะปกดหางแดงก็คือปกดปกุดค้างไทยน่ะเออประมาณนี้เนาะร้องร้องแบบสเเกอร์บางกคนคือสั่นอยู่เอาตัวนี้ก่อนนะแม่พร่องพร่องพื้นกับลาบก่อนไหมทองพื้นก่อนเกียพื้นก่อนเกียพื้นก่อนนะทำนี่เห็นน้องสเนคเกอร์ทำนี่ทำไหนให้เมียชิบูเบอร์ช่องเขาเละโอ้ยมันมีอะไร เซนิเกอร์เยนแจมจเฝ้าลาบเด้เปลี่ยนจจาเนีเป็นิเกอร์เลยใหสีเวลคัมดิ้งอยู่ด้ยสามวิาณมันออกเฝ้าฉุดยอดตดสินโอ้เปียนแล้วไปปเดียวไปปเดียวเลยท่านปัวหะไยเรืองเนาะมื่อนี้ก็เห็นคือเจ้าว่ะนอนกวดาาเมียามเมียใช่ะเ๋ยวส่งลงกันอหมเดี๋ยวขึ้นห้เบิงแม่งจะบอก่เมียไปเออทมด้บ่ไปเมียไป สามสหายเดียกันมื่อนี้ทีเกิดขึ้นรอเบอร์อีกทีต่อไปมีหรือบ่มีบ่หู่กอกินข้าวก่อนเนาะมื่อนี้เนาะไปก่อนกินข้าวไปก่อนกินข้าวกันเดี๋ยวตั้งกล้องกินข้าวกันกันทุกคนเนาะตัวนี้น่าสนใจเลยตัวนี้ได้ตัวหมักแห้งด้วยตัวนี้ได้กุ้งเบด้วยตัวนี้ได้แซ่บแซ่บเมื่อนี้มอบพระเอกให้สองเสหายเลยโปรตีนโตกินข้าวมัดหนึ่งละแต่ยังหิวอยู่ยังหิวในชิมีหมูนำมาอยู่เนี่ยบอกยังมีหมูมะลินเขาอยู่ต้นบ่ะต้นกับปลาจิ้มต้นกับปลาจิ้มกำลังนำมา ต้กที่หัตะมมุดตะเาทำเข่ามองเอ้ยอืออือโดนอาเป็นะรักแล้วอันนี้สร้างไว้ให้เหงิบกินโอ้กิน2องอันนี้ไ้เยวันนีตัวยู่คนนั่นนี่้องก่อนนะ้องมองมองเดยอืมอันนี้ปักแข้งป่ามิกนเนแต่ว่าอันนี้เปืนใส่นีหมักเลนน้ำเลนกระบอก ไปแง่ตอนนี้ไหมตอนนี้มีตอได้ตอนนี้เด้เนี่ยต่อได้เปนพอห้เป็นพ่อน่ว่เชียงไม่ปดโตโตไปเห็นใั่มหมมะเร็และกระมีพักแง่งด้หนนี่ส้มข่าไม่นี่มเลยนี่มัขามเปียกเลยกน้อยแบนึงกับคุ้มนะคิกินบักสามเสียดีเขาไปซื้อปลา กิโลนึงม um, uh, ัดเ็ดแปดสิบพันได้บาเลยอ่าได้ทังดุทั้งกอนท้ากิโลนึงอ่ะเน็ตก็้อได้างคอร่างคร่านาดมิตโต้ตัวตัวนี่สองมาไม่ชินนี่ก็อิปูมอเด้อยอิปูมเด้อหายบคลิปตต้ไปลิปต่อไปต่อนต้อนต้อนวานจริงกุกันกุดกันนี่น่าขี้หวยโมห์เแไปแล้ว

อืมโคตรไปชิมไปหาอยู่ห้าเลยผมตัวนี้ไงมาแข่งกันไปชิมตอนนี้ตอนตอนนี้นนนนโคตรเป็ดตาซ่บตอนนี้บอกไปก่อนมามานุ่มๆพื้นท้องมันอือหือเฮ้เรอ่ฮ้ยเรอเไปก็จดตะปีกแบนตักอีก เป็นมุ้งตักเองงั้นะงลงทรายมาบัดเดียวลงทรายกลางบัดเดียวได้ขายรถหนึ่งขายลุกนึงนหรอขายขึ้นเรามีเงินหมุนแล้มีเงินหมุนแล้วขายขึ้นแล้วสนิกอร์สวยเลยนะได้ยินข่าวว่าได้เยินข่าวว่าได้ของดีของกอนผู้อื่นเออสนิกอร์หักบัตรทองกันเด้อเออเย็ดล้วเยดละเออเียดละปานุ่งบปากได้มาบนบล็อกเจ้าหรอบนบล็อกซิง หยอกเด้อหยอกเด้อเจ็บเสียใจเอาเนปเข้าไปโอ้มีพุงพุงโอ้นี่แหละนี่แหละนี่แหละครับนะออนน้อยนึงเลยอู้บนบึ้กขึ้ถึงไงแล้วนะนั่งไปอือไหวแหงไหวแหงเหลือตอนแซมบเหรบปนนี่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 ทุกคนเบิรงนี่เบิรงเขาต้องเคลียร์เขาต้องเคลียร์เคลียรแล้กหน่อยแล้วก็หาปูมันนี่ นี่คนสองเลยนี่โอ้ห้อนลยกว่านกอ้ามีใบชีหุดมีใบชีหูดเพิม่มีใบชีหูดเดี๋ยวเราบริห็รไ้ก็เหารละบบครับขาหลายทุกรนะ้านนุ่นมแงรอบนีเนาะัวัดแตกเลยนี้มันแซ่บเน้นว่าเราบริห็รไ้เลย ไม่เช่เราเท่าถ้วยเท่าถ้วยผงปุ๋งปุ่งไม่ได้อุ่นไว้รับ๋งเท่าถวยเท่าถ้วยเกรแดกน้ำตาที่หลังไปงวที่หลังอืมมันก็เลยได้าเป็นงัวเลยใส่ผงชูรดใส่ผงชูรสอันนี้ดีตกกันอั่นั้แม่มาซาตอนแรกนะครับน้วกันเน๊บมาเบิ้งชิมก้วยก็ให้เบิ้งกระบาดค่นทุกวันนี้นะเสียกันแนเบิมมาสามคำเพิงโร่สามคำเ กินทอดเออเบ่งเอากล้อยก่อนจะแบบกล้อยควรได้หลายเนี่ยนึกว่าขายเป็นจานโบแม่เขาขายเป็นเส้นเนาะเออง่ายดีไม้เป็นกุ่มเป็นแกงกะแบบนี้เลยนะโบต้องโบต้องต้องแนบเขาเลือกเอาได้เป็นบ่สมมติเขาอยากเอาอันไรนะหรือว่ามันมีแต่จานซ้ซิมี่บ่ไม่เลยอย่างนี้วะราดแกงต้มลวกมีปิ้งบ่ ของเรื่องต้มนิดๆอืมอ๋อมึงหิวข้าวแห้ะนี่กังอืมตุนกงขาดนี้ทาอยากบหาแล้วค่อยบอเรื่องเ้องแ่ๆน้ำแหงวแทหมักแห้งเลือตัวนี้แล้วมกนียละมขี้ปลาเยลไปมุกตอน่าบ บ่ไก่ป๋าแล้วแซ่บแจ่มมูต้อนเมียบมังเมียบบ่มามื่อนี้ม um, right? pues ื่อนี้หลายเรียกมื่อนี้มื่อนี้ไปโตเรื่อยๆโตติ๊กๆไปหน้าติ๊กๆอันเรี้ยขันคือสิบุมีละอขันอันนี้เข้าไปแล้วมันเป็นมันเสาร์สีหามือเลยมือผักมือพรเนาะใชมาเรียกมีมางานอย่างเนาะอืมกินซะตัวอือืม ต้อนแกบอกซ้ำกับซึ้งเซนิคือลายมากันมากินข้าวกันไม่ได้กับคาบเดียวคาบเดียวก็เข้าโอ้ไ่ได้บ่ได้กินข้าวแล้วเลยจำเดือดเลยเนาะแล้วแล้วจำเดือดเลยดีบุ๊ดดีมุกได้เจ้าหอแล้วโยนเมาเจ้าหอจับน้ำหนักปุกสิบแปดลงมาอีกโลนี่ทุกสิบเจ็ดดีตัวดีตัวก็ถ้ารถหุ่นเนาะ ไม่เอยรู้ว่าเครื่องของพี่จะเดคยับไ่เข้าใจไปโมยักกี่มือนึงเลยะไปกวดสุขภาพตลอดโอ้ตายละโอ้ยตอนนี้เงินเข้าบัีหดายแล้วอยากกวดสุขภาพเพอยาาไปกินเหล้าองเบียวปลาซินะเนบเข้าไปเดี๋ยวตั้งกล้องกินเท่ากันเนาะาเลหละเนียเลยบ่งเแนบ่ ขาล่างหกเพิ่นะข้าเพิ่มข้าข้าประจำข้าประจำส่วนไหล่ก็บมันคนใกล้เคียงเหนเพราะเป็นมะส่าเคุนยังเข่าอยู่ดีเียัสวแต่แรงละแรงเริ่มงานแล้วจะมาเริ่มซีซุมนุ่มกันละโอ้เหื่อแตกว่ดปสิาสัเลย้ามูก่อนเจ้าหนุ่ไปเอาซีาจ่อกายมูะยังมีมูีน้ำอยู่อนอาหารกะโอเคอาหารยังไงไลค่ไล หลายหลายหรือว่าให้กี่โบว์ต์คือเว่าอันนี้กี่โบว์ต์ไปสักหลังคือมาโบว์ต์เสร็จทุกคนเปนเป็นน้ำปลาแล้วอีกเลยน้ำข้าวปลานี่กับปลานั้งของทุกอันมันติดน้ป็นของเลยยางไปนี่กับประมาณสาวแมทสาวเมตรมทจะเป็นน้ำของละเอามือหน้าเขาบ้าเสียได้จังนี้เออเฮ็ดเอาอยู่นี่เลยเฮ็ดกินเองเลยเป็นอย่างนั้มือหน้าเนาะน่าแบบเอาอยู่น้ำของเลยเอาอยู่น้ำของนี่ละแบบเอาน้าชาประมงของนะแล้วก็ คือผมขอแล้วกต่ไม่เห็ดกินให้เซฟเดนไม่เห็ดกินมันมันเพิ่มไหมกันเนาะคนไหนมันบมทันกันเจ้าเนาะวิทย์เขาไปหาแล้วเนี่ยน้ำเขาไปหาวะมันจริงทานเขาลมันเพราะว่าทุกสิ่งยึดไว้บนแล้วแถวนี้ทุกสิ่งยึดไว้บนแล้วเดี๋ยวนี้เครายแล้วอือเป็นเรื่อข่ายของทุสิงหแล้วคนได้ม้าคนเก่าขึ้นมาขายอยู่นี่แหละได้ยินว่าแค่ไหนก่อนนี่สําอง แม่นแน่นแน่นหาแสนซับอะแน่นแม่นคุณหลวงมือเมือเลยอ่าได้ยินป้าต้นวาิ่นสีขอเห็ดเป็นเป็นเซฟเองโอ้พิ่นยมือเองอืมกลัวกลัวคนเดียวตัวยญาติเขาไปกินอืมเอาจับตัวอุ้นบ่อตัวอย่างน้าแม่ได้บ้านตุ่งโพเลี้ยงอุ้นอยู่อ่าบ้านทุ่งโพเลี้ยง บนแพล่ยูนนี้บู๊บนเป็นหาทพตูุณเหละออาที่ตัวตนูก็มีหนูพุกนะนูพุกก็มีแล้อาจจะอนแตะมันก็อ้วนนะอนบดูดิ้งักสองโตเลยอ้วนโดละยงงานหลายวย่งงานหลายก็เอาลายโตนิดนึงอห็นองดูตุ้มพอเลยบอกว่าเนาะมันแซวนะแนีมันแซวใส่ซอบิึงกินดูเงียนๆน้อยๆจริงเลยข่าวกอดขาเมีมือ เดี๋ยวหาบอลก่อนหาบอลหลังบ้านปะตุ้นก็ได้บรรยากาศดีเป็นกองไฟครับเน้ยนี่แบบกองไฟได้เนาะกคสงบจีแต่ว่าตทำมาร์คขึ้นฟังเพลงอย่าเด้ยวฟังเัดือนต้นห้องเพลงแบบเจ๊ปล่อยปะตุ้นปะตุ้นแคสโนได้ได้ตู้ตู้แล้วลองห้าแสนซับเนาะทุกขึ้นไวแท้ โอ้ดิเจตูมมาเนาะขนาดเพื่อนยัได้ลงคิป็นี่แหละตโตหาแสนันี่แม็โตลงค0ิของโตโนะตัวดิเจตูุมลงตีห้าตีห้าคิบนี่ท่าหร่น่าจะทะลุหกแสนน่าจะทะลุหกแสนอ่าริบตีเพิ่์มากดหกอวะใช่ริบเพิ่์มากนะกูก็เกือบเจ็ดแสนเลนี่นี่นี่อ่ะผมก็หลายมนนคนไร่างกันหลายไปร่าดิเดี๋ยวนี้เขาแข่งกันเป็นนี่เหรอแม่ไปแข่งกันเป็นนี่หลาย นี่เหล่านี่เบียร์เลยมันจะเป็นนี่อย่างนี้กนแน่นอนนั่เคอยเห็นขอส่งมาถามเลยอ่ะก็เดี๋ยวฝากเลยหลายช่องเนาะที่เราจะมาเยี่ยมยางช่องของตัวตัวเองแต่น็อตโบว่าจะเป็นช่องใหญ่ช่องน้อยอยู่ทางประเทศไทยประเทศลาวสามารถติดต่อหาทีมงานเขาได้เาวาร์มเสาวันทิศส่วนใหญ่เนาะเมื่อเมื่อบุญสินะทวาร์มส่วนใหญ่ถ้าว่ามาแต่ไทยหรือมาจากต่างประเทศเนาะกะนัดไว้ล่วงหน้า เขาจะจัดมือวางตอนขับติดต่อทางเฟซบุ๊กอติดต่อทางเฟซบุ๊กหรือว่าเบอร์โทรหรือว่าทา Line ั้งไลน์ก็ได้เนาะให้โทรมาเลยจะดีกว่าเนาะคันจุงส่งเป็นข้อความมาเบื้องตื้อมันหลายตุ๊ตโต้กับรถทั้งอ่านนะเพราะมันหลายอย่างเนาะทางไลน์นี่บ,บุคคอยได้บคดุคคอยได้สไลสไลพวกอ้วอทแอบหลายตัวกั็เฟซบุ๊กเนาะเฟซบุ๊กวอทแอบเนาะถึงช่วงไงเราทำเมืองลาวเนาะเข้าไปเบิ้งในอันน่ะตัวคนหาของมาต้องอยู่ทุกถึงตุ๊โต้ได้เนาะเขาจะเป็นช่วงไงช่วงน้อยทำเมืองไทย อจากเคลื่อนช่องอันนั้นมาอมานะอ่าช่องพีอีดพีอีดพีอีดโป่งหลังสเตเกตับสเตเกตับขว้อยเสด็กสเตเกแข็งห่ามึงจะบาดมึงขึ้นหัวควายมือเลยวคนหัวควายขนหัวควายอยู่นี่ขึ้นหัวขวายมือแล้วเออคนหัวควายอยู่นี่คนหัวควายมือแล้วเด้อสเตเกแดดตับมาเด้อพีอีดเด้อลองนะคอนทับเต็มที่แบบอีกในพุ่มเลยเต็มที่เลยตัดเต็มทุ่มมือเพราะเอฟซีหลายคนก็แนะนำมาว่าเออให้ พีอิตปวงรังมาเยี่ยมยามทีมงานเนี่ยคือเข้ากันได้ดีนะเส้นลังเดทีมงาน uh huh. เส้นลัง่างแก้เสื้อไอ้ขอเส้นลังแก้เสื้อสิแก้สูงเงนลัปอกนี่นี่ย่างบดย่างบ่กฮอดอกสำหรับดินดินล่างเส้นลังนี่